กราบสวัสดีครับ สวัสดีกัน ฝนตกตกอีกแล้ว ตกทั้งวันตกสองวันสามวันแล้วนะครับ วันนี้วันที่สาม เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ฝนตกในกรุงเทพนะครับสองวัน สองวันนี่หนัก วันก่อนก็วันก่อนที่สองอีกก็หนักนะครับ ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะครับ เข้าบ้านแล้วหาเงินไม่ได้สองวันแล้วนะครับ ฝนตก รถติด ทำเที่ยวไม่ได้นะครับ น้ำท่วมนะครับ ออกมาตีสี่วิ่งรถไป ร้อยเจ็ดสิบกิโลสองวันแล้วไม่เหลือนะท่าน ได้เงินพันเอ็ดพันสอง เติมแก๊สหมดนะครับ <laughs> เออวันละเหลือวันละสองร้อยสามร้อยนะครับตายตายตาย ไปไหนก็รถติด ก็อย่างที่คลิปต้นต้นคลิปแหละท่าน อันนั้นเดอะมอลล์แถวพันทิพย์ตกแรงมาก เข้าชินเขตน้ำท่วม สามัคคีท่วม ทานสำริดท่วม ตัดสินใจเข้าบ้านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ร้านแก๊สนะครับ ร้านแก๊สคือร้านแก๊สหุงต้มนะ ผมเอาแก๊สมาเติมนะครับ แก๊สหุงต้มนะ ไม่ใช่แก๊สรถยนต์นะ เอ่อ ตรงนี้มันจะถูก มันช่วยเราได้ ถ้าท่านอยู่แถวพระรามห้านะท่าน ผมจะบอก เฮ้ย แม่โทรมานะครับ แม่โทรมา ไม่เป็นไร แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยโทรกลับนะครับ เอ่อ ถังเล็กนะ ของผมนี่ถังเล็ก ไม่ใช่ถังสิบห้านะ ถัง ถังเจ็ดกิโลหรือแปดกิโลนี่แหละ เอ่อ เคยมาเติมแต่ก่อนนี่ สี่เดือนก่อนนี่ร้อยบาท อันนี้ร้อยสามสิบบาทแล้วนะครับ ร้อยสามสิบบาทแล้ว แพงมากนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบนะ เขาก็ถ้าท่านสั่งแก๊สตามร้านหรือว่าเอาไปฝากที่ร้านหรือว่าให้ร้านมาส่งอ่ะ มันก็ประมาณสองร้อยบาท สองร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเรามาเติมเองอย่างผมเนี่ย ก็ร้อยสามสิบบาทนะครับ แต่ปริมาณเท่ากันนะครับ เพราะว่า ใครๆรถที่เขารับเขาอะไรเขาก็มาเขาก็มาอัดแถวนี้หมดนะครับ ที่พระรามห้านะ เพราะหัวจ่ายหัวอัดอยู่ตรงนี้ ผมมานี่ผมก็เลยได้เป็นราคาส่งนะครับ ก็เลยร้อยสามสิบบาท แต่ถ้าไปถึงอีกพ่อค้าคนกลางแล้วก็มาส่งเราอีกเนี่ย มันก็จะบวกเราไปอีกประมาณสองร้อยนะครับ สองร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่รู้แม่โทรมาทำอะไรเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวคุยกับท่านเสร็จแล้วก็ค่อยโทรหาแกนะครับ หาเงินไม่ได้นะครับ สองวันแล้วนะครับ เหลือวันละสองร้อยกว่าบาท สามร้อยนะครับ ตาย คลิปก่อนนี่สองพันเก้าเจ๊ง <laughs> นะครับกำลังจะออกไปกำลังจะเข้าบ้านนะครับ ไม่ไหวครับ น้ำท่วมเนี่ย มันเสียอย่างนี้แหละครับนะแม่กับแม่โทรมาอีกแล้วกันนะปอยนะครับ น่าจะ ปิดก่อนนะครับ น่าจะน่าจะเป็นของฝากนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เอาของฝากไปฝากน้าปอยนะครับ น้าที่อยู่ บางพลีแหละที่ว่าแกดีๆกับผมนั่นแหละครับ แม่ส่งปลาร้าสับมาให้นะครับ แต่ลูกนี่ยังไม่ได้ส่งตังค์ให้แม่เลยนะครับ เดือนไหนเดือนไหนก็ชนเดือนทั้งนั้นค่างวดค่าบ้านนะครับ ไม่ได้ส่งให้แม่นี่สามสี่เดือนแล้วนะครับ ได้แต่ค่างวดค่าบ้าน ค่ากินค่าซื้อของเล่นตัวเองกีปาถานะครับ ที่จริงก็อยากให้แกอยู่หรอกนะครับ เดือนนี้เนี่ยประกันแม่ก็มานะครับ ก็ น่าไม่รู้จะเหลือมากเหลือน้อยเท่าไหร่นะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรที่จะพูดแล้วแหละ หาเงินไม่ได้สองวันแล้วนะครับ น้ำท่วมนะผมเอาคลิปนี้ผมเอาคลิปน้ำท่วมมาฝากท่านแล้วกันนะ สำหรับท่านใดที่ทำมาหากินก็ขอให้รุ่งเรืองนะครับ ขอให้มันมานนะครับ ทำมาหากินผมก็พูดคำเดิมคอนเซปต์ของผมก็คือ ทำมาหากินโดยสุจริตนะครับ อย่าไปคดโกงผู้โดยสารเพราะผู้โดยสารเขาก็ เดือดร้อนเหมือนกันกับเรานะครับ เดือดร้อนเหมือนกันกับเรานะครับทำมาหากินเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่สาขาอาชีพเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ไม่รู้ว่าแม่โทรมาอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ครับ ขอกราบสวัสดีครับ